ใจน้องก็เข้าใจว่าพี่โอเนี่ยเป็นนายทุนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินไม่ล้มน้องถึงมั่นใจผ่อนแต่ถ้าบอกน้องว่า24 เดือนพี่ผ่อนไม่ไหวนะเว้ย พี่จะเอาเองไปจำนองบุคคลภายนอกขายฝากบุคคลภายนอก
อืม
ยังไงน้องก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเด็ดขาดแต่ถ้าโอทำเป็นเนี้ย10
อืม
หลัง5 หลังมันล้มเป็นโดมิโน ล้มหมด
อืม
คือกำไรได้แต่พอขาดทุนผู้ซื้อเสียหาย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก่อนจำนองนายทุนนะบอกนายทุนหรือเปล่าว่าหนูขายคนนอกนะ เขาผ่อนหนูเดือนละ 12,500ผ่อนมา
อืม อืม
อืม
แล้ว 4 ปีเขาไม่เคยขาดผ่อนกับหนูเลยพอไป
อืม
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 ขายฝากปั๊บจะมีนายหน้า จะมีหักดอกเบี้ยล่วงหน้าจะมีดอกเบี้ยรายเดือน
อืม
ใช่ไหมฮะแต่เป็นเรื่องโอกับนายทุนแต่น้องยังผ่อนอยู่ จนน้องโดนไล่น้องถึงหยุดผ่อนมันคืออะไรต้องบอกเขาก่อนสิ
น้องน้องไม่ได้โดนไล่นะคะ
อืม
สัญญาระหว่างนี้ยังไม่ได้เกิด
ก็ตามคำพิพากษาก็ต้องยึดทรัพย์บังคับคดีครับคุณเดี๋ยวก็ไล่ปลายทางไล่อยู่แล้วไม่ต้องมาเถียงกันทีละคำหรอกฮะเราเอาภาพรวมเลยดีกว่า
อืม
อย่างบ้านคุณออยเนี่ยอย่าลืมนะผมเก็บประเด็นคุณออยอยู่
ค่ะ
เอาว่าบ้านคุณออยนะไม่ได้ซื้อผิดหลังหรอกเขา
บ้านคุณออยนะ
อืม
เล็งว่าไม่มีใครมาประมูลสู้กับเขาแน่นอนเขาให้คุณออยเข้าไปอยู่ตกแต่งต่อเติมแต่พอวันประมูลซื้อปรากฏว่าคนอื่นเขาซื้อได้ ผิด
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แผนเท่านั้นเอง
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่
ค่ะ
เอางี้คุณโอคุณมีสิทธิ์อะไรจะจิ้มให้คุณออยเขาเข้าไปอยู่บ้านธนาคารและต่อเติมเองคุณใช้สิทธิ์อะไรชี้ให้เขาเข้าไป
ละ ไม่ใช่ละ บ้านซื้อก่อนที่คุณออยจะเข้าไปอยู่นะคะ
ก็เข้าใจแล้วทำไมมันกลายเป็นผิดหลังแล้วกลายเป็นของคนอื่นล่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาประมูลมา
ค่ะ หลังที่เขาอยู่ไม่ได้ผิด
ก่อนคุณ
หลังที่อยู่ไม่ได้ผิดหลังที่ซื้อก็ไม่ได้ผิดแต่
เอา
อืม
อาจจะผิดตรงที่สัญญาซื้อขายเลขโฉนดผิด
ไม่แล้วเข้าใจคุณเป็นมืออาชีพคุณจิ้มให้เขาไปเข้าบ้านชาวบ้านเขาไปตกแต่งตั้งกี่แสนกี่ล้านคือเวลาเป็นมืออาชีพคุณเป็นมืออาชีพมากเวลาคุณจะผิดอ๋อหนูเขียนผิด
อืม
คนเขาฟังรู้นะฮะคือเราต้องคุยเรื่องจริงผมไม่รู้หรอกว่ากระบวนการไปซื้อเนี่ยซื้อทรัพย์จากการขายทอด จะทรัพย์แบงก์ก็ดีทรัพย์บังคับก็ดี ผมไม่อยากพูดมันมีการหัวกันได้ถ้าผมไปซื้อกับ5 คนผมเจอคุณหมวย
ค่ะ
ไม่ต้องยกหรอกเอาไป 5,000 กลับบ้านไปเลยเดี๋ยวผมเอาผมไปเจอพี่แก้วพี่แก้วไป10,000อันนี้ผมขอ
อืม
ก็กลับบ้านไปนอนแต่ถ้า มีนายเอเดินเข้ามาโดยที่เราไม่ได้คุยก่อนนายเอบอกไม่รู้ว่าสายยุทธอันนี้กูสู้กับมึงอะเท่าไหร่ก็จะเอาอันนี้คือผิดแผน ผมก็ซื้อไม่ได้
อืม
แต่ผมไปบอกขายชาวบ้านเขาไปแล้วหรือเปล่านี่ผมตั้งข้อสังเกตนะ มันมีวงการแบบนี้มันมี
อืม
เรื่องนี้พูดไม่ได้เลยเพราะว่า
เรื่องจริง มันมีเพราะคนมันหน้าเดิมๆทั้งหมดผมไม่รู้ว่าเขาใช้กระบวนงานนี้หรือเปล่าผมย้ำนะผมไม่
ตัว
ค่ะ
แน่ใจ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคิดว่ากูได้แน่ขายคุณออยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ต้องไปดูมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกเยอะ
อืม อืม
ต้องไป
ไม่ใช่แค่ที่พูดหรอก
ดูวันที่ซื้อจากธนาคารแล้วก็สัญญาที่ทำกับพี่ออยค่ะ
ไอ้เรื่องสัญญาเรื่องแชทเนี่ยมันเกิดขึ้นภายหลังหมด
อืม
เกิดขึ้นภายหลังทั้งหมด
ว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนอันไหนเกิดขึ้นหลัง
ครับ ซึ่งคนซื้อเขาก็มานั่งยืนยันอยู่นะใส่แมสข่าวอยู่นะ
อืม
<laughs> นั่งกันอยู่ตรงนี้ก็ยังปฏิเสธเลย ครับ
ค่ะขอบคุณพี่สายหยุดค่ะพี่สายหยุดก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมี